ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
คุณศุภเดชสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับผม
ครับก็สถานการณ์โควิดในไทยก็ยัง เอ่อเรียกว่า ระส่ำระสายอย่างต่อเนื่องนะฮะก็
น่าเป็นห่วงมากครับอืม
ผู้ติด ครับผมก็เมื่อวานนี้ตอนช่วงดึกเนี่ยก็มีข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับเป็นรายที่สองนะฮะ
อาครับ
ก็อย่างที่คุณวารินอธิบายเมื่อสักครู่นะครับ
อา ครับ
ทีนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยมันค่อนข้าง เอ่อนอกจากส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงแล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบกับ หลายๆส่วนราชการด้วยกันนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของเอ่อกระบวนการยุติธรรมนะครับนั่นก็คือในส่วนของศาลนั่นเองนะฮะ
อือฮึ
ซึ่ง ในส่วนของศาลเนี่ยยังคาบเกี่ยวมาในส่วนของพวกองค์กรอิสระอื่นๆอย่างเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชด้วยนะฮะอันนี้ผมขอเล่านิดเดียวครับเสริมนิดเดียวก็คือ
ครับครับ
เอ่อทางกกตกับปปชเนี่ยก็ได้มีการออกมาตรการนะครับในช่วงเวลานี้เช่นกันนะฮะก็คือ
อืม
เอ่อมีการฉีดพ่นยาฆ่ายาฆ่าเชื้อต่างๆในสำนักงานรวมถึงเอ่อมีนโยบายให้เจ้าหน้าที่หรือพนักงานเนี่ยสามารถ work from home ได้นะฮะสำหรับบางส่วน
อืม
ทีนี้เนี่ย ในเมื่อมีการออกมาตรการ work from home เนี่ยก็อาจจะทำให้กระบวนการในการไต่สวนคดีต่างๆที่อาจต้องมีการลงพื้นที่
อือฮึ
หรือตรวจสอบเอกสารจากหน่วยงานอื่นๆเนี่ยอาจจะล่าช้าลงสักเล็กน้อยนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้อง เข้าใจกระบวนการขององค์กรอิสระด้วยว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยจะให้ไปลงพื้นที่อย่างเข้มข้นเข้มงวดเนี่ยอันนี้ก็ส่งผลอันตรายต่อตัวของเจ้าที่เองอันนี้อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงแต่ว่า
อือฮึ
คดีที่ยังค้างอยู่เนี่ยทางกรรมการการเลือกตั้งเองหรือแม้แต่ทางกรรมการปปชเองเนี่ยก็ยังมีการประชุมกันปกตินะฮะ
ครับ
ที่สำนักงานอันนี้ก็ต้อง ก็รอดูต่อไปว่าคดีค้างๆเนี่ยจะมีบทสรุปออกมาเมื่อไหร่
อืม
คราวนี้กลับมาที่ทางศาลยุติธรรมนะฮะ
อือฮึ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางที่ประชุมคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมนะครับหรือว่ากบสเนี่ยก็ที่มีทางท่านสไลเกตวัฒนพันธ์นะครับประธานศาลฎีกาเนี่ยเป็นประธานในที่ประชุมนะฮะก็ได้มีมติออกมานะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการคดีนะฮะภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับ ก็แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะฮะสำหรับสาระสำคัญของมติเมื่อวานนะครับก็คือ กรณีที่หนึ่งเนี่ย เอ่อเป็นการเลื่อนนัดนะครับ ในการจัดการคดีจัดการพิเศษหรือว่าภาษาชาวบ้านทั่วไปก็คือคดีที่มันไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนหรือคดีที่จำเลยรับสารภาพแล้วนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยศาลก็ ให้เลื่อนนัดพิจารณาคดีนะครับ ระหว่างวันที่ยี่สิบสี่มีนาก็คือวันนี้นะครับจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสามนะฮะก็คือช่วงสิ้นเดือนพฤษภาเลยนะครับก็ระยะเวลาประมาณเดือนประมาณสองเดือนเศษนะฮะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กำหนดวันนัดใหม่ในเวลาที่เหมาะสมนะครับ
อืม
แต่ศาลก็ยกเว้นคดี เช่น นัดสืบพยานประกอบคำรับสารภาพนะครับหรือว่านัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่จำเลยต้องขังนะครับหรือว่าคดีแพ่งต่างๆเช่นคดีร้องขอจัดการมรดกนะฮะคดีขอให้ศาลมีคำสั่งเป็นผู้สนับสนุนนะครับคดีร้องขอเป็นผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์นะฮะ
อืม อือฮึ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยคดีจัดการพิเศษนี้เนี่ยหรือคดีที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยศาลจะ เอ่อเรียกว่าวินิจฉัยหรือพิจารณาเนี่ยภายในวันเดียวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีคำพิพากษามาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคดีไหนเร่งด่วนจริงๆเนี่ยอย่างเช่นคดีร้องขอจัดการมรดกที่ต้องต้องใช้มรดกแล้วหรือคดีที่ศาลมีคำสั่งเป็นผู้สาบสูญที่ต้องดำเนินการแล้วเนี่ยตรงนี้นะฮะ
อืม อ๋อ สักครู่นะครับ คุณศุภเดช ศักดิ์ดวง ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอิศราอยู่กับเราในช่วงนี้เรื่องการประชุมของคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม ที่มีนายสไลเกตวัฒนพันธ์เป็นประธานการประชุมนะครับ ก็เป็นการ เคลียร์ตารางการปฏิบัติงานของคดีต่างๆในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ คุณศุภเดชกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ
ครับขออภัยด้วยครับเมื่อสักครู่สายหลุดนะ
เมื่อสักครู่สายหลุดครับครับครับ
ครับ ครับก็ในส่วนของคดีไม่ยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยผมก็อธิบายไปแล้วว่ายกเว้นในส่วนใดบ้างคราวนี้มาดูในส่วนของการพิจารณาคดีปกตินะฮะ
อืม
หรือเรียกกันในเชิงภาษาศาลว่าคดีต่อเนื่องเนี่ย
อือฮึ
ตรงนี้ก็มีการเอ่อให้ เลื่อนการพิจารณาคดี ยี่สิบสี่ มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ก็อาจจะยกเว้นคดีอาญาที่จำเลยถูกคุมขังระหว่างการพิจารณาคดีนะฮะ
อืม
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเอ่อถ้าเกิดไม่รีบดำเนินการเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อความยุติธรรมของจำเลย
อืม
ได้นะครับก็เลยอาจจะมีการยกเว้นนะฮะแล้วก็คดีอื่นๆที่อาจจะเป็นการเร่งด่วนทั่วไปอันนี้ก็อันนี้ก็ว่าไป
อืม อือฮึ
แต่สาระสำคัญในมติกบสเมื่อวานเนี่ยที่มีการเลื่อนการพิจารณาคดีเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีอยู่คดีหนึ่งนะฮะที่สำคัญและก็น่าสนใจ
ครับ
นั่นคือคดีกลุ่มนปชนะครับแกนนำนปชเนี่ยบุก บ้านสี่เสาเทเวศนะฮะ
อืม อืม
ที่ทางศาลฎีกาเนี่ยจะมีคำ พิพากษาเนี่ยในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ
อืมอืม
ซึ่งคดีนี้เนี่ยศาลฎีกาเลื่อนมาแล้วถึงสองครั้งนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าด้วยอาการป่วยของแกนนำบางคน
อืม
เลยทำให้เลื่อนมาครั้งแรกส่วนครั้งที่สองเนี่ยก็เลื่อนเพราะว่า ทางอัยการเนี่ยส่งหมายเรียกมาศาลเนี่ยเรียกว่าผิดบ้านหรือว่าไม่ครบนะฮะก็มีการเลื่อนมาอีกตรงนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สามนะครับที่ศาลนัดที่สามสิบเมษายนถ้าเกิดว่าจะต้องมีการเลื่อนอีกเนี่ยนี่ก็ก็เท่ากับว่าเป็นการเลื่อนครั้งที่สามแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่า
อือฮึ อืม
คดีนี้เนี่ยทางคู่ความทั้งสองฝ่ายก็คือทางฝ่ายอัยการหรือว่าทาง จำเลยเนี่ยจะมีการยื่นคำร้องต่อศาลว่าจะขอเลื่อนหรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะมีการขอว่าให้ศาลพิจารณาอ่านไปเลยในวันดังกล่าวนะครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจซึ่ง
อืม
ถ้าเอาเข้าจริงตามปกติธรรมดาเนี่ยเคสอย่างนี้เนี่ย สามารถอ่านได้เลยนะครับแต่ว่า ต้องเข้าใจว่ากลุ่มนปชเวลามาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีเอ่อเรียกว่าครอบครัวหรือแฟนคลับอะไรก็ตามเนี่ยที่ตามแห่กันมาฟังในห้องด้วยเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้จำนวนคนในห้องเนี่ย
อืม
ค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจขององค์คณะผู้พิพากษาหรือว่าผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนนะครับ
โอ้ อือฮึ
ว่าจะใช้ดุลพินิจอย่างไรในเคสนี้นะครับอันนี้ก็คือคดีสำคัญหลักๆนะฮะในช่วงระหว่างที่ศาลถูกเลื่อนไปครับผมยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับ
อืม อือฮึ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณศุภเดช ศักดิ์ดวงผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอิศรานะครับ